ทำไมผู้ชายถึงมีสิทธิพิเศษมากกว่าผู้หญิงเสมอ อย่างเช่น ผู้ชายทำงานหนักๆได้ แล้วมีคนมากำกับว่าผู้หญิงทำงานหนักไม่ได้
ไปครับ
ทั้งที่ผู้หญิงบางคนก็ทำได้นะ แล้วอีกอย่างที่เห็นได้ชัดและเห็นได้ทั่วไปก็คือ
มึงมีคนอื่นเหรอ
มึงหนีก้อนไม่ใช่เหรอ
มึงรักมึงเกินแบบกูรับไม่ได้เลย
แดง แดง
ผู้ชายสามารถล่าแต้มได้ แต่กลับกันถ้าผู้หญิงเป็นคนล่าก็จะถูกมองว่าร้าน ก็อย่างว่าแหละนะ ก็ล่าแลน
เฮ้ยมึงเหลือกี่เจ๊กเลยเหรอ
เออ
เด็กไม่กลัวไปตักใจว่าไป
เธอเพิ่งคนใหญ่เข้ามาไหมอะ
ใจเธอเป็นคนใหญ่มาไหมอันนี้เราไม่เคยเห็นหน้าเลย
จ้ะ ทำไมใหญ่มานี่อ่ะ ก็ไม่มีอะไรหรอก
ฮัลโหลพวกมึง
คือว่า
กูไม่ได้ไปว่ากูติดเรียนที่กศน
ไอ้พวกกู
วันนี้
ไม่ได้เรียนไปนี้แล้ว
เฮ้ยมึง
ได้นอนเลยนะ
เด็กไม่ยายข้าวมาอยู่ช่วยนะ
เออป่านนี้ไงมากันเด้อ
เออแค่นี้ก่อนล่ะ
เธอเด็กไหมล่ะ น่ารักจัง
เธอก็น่ารักนะ
อุ้ยคือเลยอ่ะ นั่นเราข้อไลน์ไปได้ปะ
ได้จ้ะ
ขอบคุณนะเหรียญนี้ถ้าเราถูกไปแฟนถือไหมอึ้งอ่ะ
เราไม่มีแฟน
เฮ้ยจริงดิ นั่นเวลาว่างๆเราถูกไปนะเดี๋ยวเราขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เธอจะไปดูบุรีเหรอ
ทำไมอ่ะไม่ชอบคนดูบุหรี่อ่ะ
เรามีบุรีนะ
ขอบคุณนะไปก่อนนะ
เธออย่าไปมั่วแต่ก็ไปเสื้อมันเอาขนยิ่งแขถังคอซ่อนอน
มันเธออย่าไปมั่วมันตาฉันเตือนไว้ก่อนนะ
รวมเธอเลยเหรอ
บ้าเลยไม่เคยได้
อืมงั้นเดี๋ยวขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เฮ้ยมึงเด็กไม่เรงว่ะ เฮ้ยอีโดมานั่งนี่ตา
เออมานั่งเดี๋ยวร้านนี้กินร่อยมากเลยนะมึง
มันยินจานเหลนต้องสั่งจานอยู่ตรงตามตีเลย
เจอร่อย
ไม่หยุดแม่กูหน่อยตีที่เส้นอิ่มกับปี้มึงไง
พี่จริง
หนังละหนังละ
ไม่เป็นไรอ่ะเรามีที่นั่งเลย
เฮ้ยอีโดเด็กไม่ร้านว่ะเล่ตาชวนนางกับเราไม่ยอมนางยอมไปนางกับผู้ชายกันนี่ก็ดีนะ
เออแต่มันได้นะมึงเสียกูไม่เกิน3 เดือนทองมันมีโกเนี่ยมันไกลหมากควิดนะเดี๋ยวเสียสับทองไม่หลับ
กูว่าไม่หนี
ดูดิเพลงนี่โคตรเท่เลยว่ะ
อืม
จ้ะ
นั่งด้วยคนได้ไหม
ไม่มีเทหนังอ่ะหนังในใจเราได้ปะ
ไม่อยากนั่งในใจอ่ะอยากนั่งตรงอื่นมากกว่า เราเล่น
แล้วกินข้าวมายังอ่ะ
อืม
แล้วเรียนเป็นไงบ้างอ่ะ
โอเคนะ
โถ่ไอ้เหี้ยไอ้สามมึงทิ้งกูทันที
เดี๋ยววันนี้ว่างปะ
เฮ้ยมึงมาปัญหากับกูไหมว่าเด็กไหมเธอไม่เกินเดือน
กลัวไม่เกินอาทิตย์
ว่าไม่เกินเดือนอะไรเชื่อนี่
เจาะแจ๊อะไรกันจ้าสาว
มาพนันกับพวกเราไม่ไหวเสื้อเด็กไม่เกินอาทิตย์นี้
ๆไม่เกิน5 วันหรอกเอาปนั้นนะ3,000เลย
อืมโม่ตามมาแต่ในมึงอ่ะ3,000เราไกลรถพนันกับคุณโดย200นี่มึงโดดเลย3,000ถึงงั้นเรานั้นมึงไปดาวน์รถมาไม่กัน
เออถือข้ายาเหรอ
เราเล่นเกมหรอกไม่ได้ขายยา
ฮะ เกมเรื่องของตัวเรา
เกมคิด7799เกมไง
ถ้าเราอยากเล่นกันเราต้องทำเพื่อ
ก็ add ไปเลยคิด7799ถ้าบอกว่ามาจากช่องพี่เสือพันร้อยจะได้รับเครดิตฟรี 50% เลย
นั่นเราต้องลองแอดไปแล้วมั้งเลย
แตกจริงได้ตังค์เยอะ
อุ้ยคุมจัดเลย
เดินไปเรียนเดียวเก่งนึกว่าไป
ไม่ไปขี้เกียจ
โอ้มึงอย่าป๊อดอยู่วะไปไปไป
ง่วงนอน
นู่อีโด เมียมึงมาแล้ว กูไม่แทงนะนุกับบวกป๊อด ไปแทงสาวนี่ดีกว่า
โถ่นาย
เจอช่วงเราบ้านที่ได้ไหมอ่ะวันนี้บีเราไม่ว่างมารับ บ้านก็ไม่มีคน
ได้ดินี่ออยรอไหมนี่
ไม่รู้อ่ะรอยิงอยู่
นั้น กูขอไปแทงนุก่อนนะ
บ้านเพื่อนนายนายเจ้านี่
เป็นน้อยเลยอีดอยแก้ว
เร็ว พ่อแม่เธอไปแน่
อ๋อไปทำงานต่างจังหวัด
นั่นเราก็ มีอะไรกันได้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหมอ่ะ
เดี๋ยวต้องรอถ่ายเขียนแน่
รออีกสัก 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
ตั้งแต่วันนั้นผมก็ไม่ได้เจอออนอีกเลย
มึงเป็นอะไรวะกูหนังซึมได้วันเนี่ย
ไอ้ต่อ กูว่ากูลืมชอบผู้หญิงคนนึงเลยวะ กูอยากยึดลาเต้ไหม
ปาดแล้วมึงอีทำได้อะ
กูอะทำได้เว้ย แต่ผู้หญิงคนนั้นนะเว้ยน่าจะมีอะไรกับกูกระชุ่นไปเลยนี่เป็นเดือนเลยมั้งโทรก็ไม่รับทักก็ไม่ตอบ
หรือว่ามึงจะเป็นเหยื่อให้แม่เชื่อหน่อยๆไปแล้ว
ต่อคนอย่างกูอ่ะเป็นนายเขเสื้อเท่านั้นเว้ยกูไม่มีวันเป็นเหยื่อแล้ว
ไปเรียนแล้ว
นัตตี้ว่านมึงเห็นโอนบ้างไหม
กูไม่เลยอ่ะมึง นี่ก็เดือนหนึ่งแล้วนะมึงได้ยังวะ
กูได้ตั้งแต่วันเดทเลย
ดอเอ้ยกูอุตส่าห์ปนันไว้5 วัน 3,000กูหมดกัน
เอามาค่ะเอามาค่ะตังกองกลาง ถ่ายพิษกันเพ่
งั้นกันเลยวะ
มึงช่วยบอกกูได้ไหมว่ามึงได้กี่ชั่วโมงกี่นาที
กูไปจีบโอนประมาณตีเป็ด ก็ประมาณ9 ชั่วโมง1 นาทีว่ะ
มึงกูบอกคนตายทุเร็วว่ะ
เคยวะ เราเองแหละ
โอน
ขอบคุณนะ ได้ถึงตั้งใจเพื่อนยังได้คัดดอกกันแล้วเดี๋ยวบอกกันเลยนะไม่แซ่บว่ะ ไปก่อนนะ
โอน โอนโอน โอน โอนโอนฟังเสียงก่อนได้ไหมอ่ะ ฮะ ไอ้เบานี่มันใครอ่ะ มั่วเด็กกูเลยอ่ะ
โทษทีนะเสื้อออมเป็นเด็กเสื้อตอนไหน <laughs> คิดว่ามีแค่ของเล่นเหรอเราได้แค่ครั้งเดียวเองนะเสื้อ ถ้าเสื้อคิดว่ามีแค่ของเล่น งั้นเราคิดเสื้อเป็นแค่เซ็กทอยแล้วกันนะ
ฮะ
ได้ข่าวว่าเสื้อลาเต้มไม่ใช่เหรอ อย่าคิดว่าผู้ชายลาเต้มเป็นอยู่ฝ่ายเดียวนะ ผู้หญิงเขาก็ลาเต้มเป็น คิดว่าตัวเองเป็นสิงโต <laughs> ไม่ใช่อ่ะแมวชัดๆ
โอนอย่าทำแบบนี้ได้ไหมอ่ะเรารักโอนจริงนะเว้ย
แล้วผู้หญิงที่เสื้อโลกกันเขาก็รักเสื้อจริงนะโทษทีนะเสื้อโอนไม่เคยรักเสื้อเลย นายพรานถ้าหมวยสงสารเหยื่อมันก็ไม่ได้ค่าจบนะ
โอน เฮ้ย
ร้านอะอีดอก
มันก็ร้านนี่อีดอกแต่ทำไมกูโกรธจอมันเลยอ่ะ
อืมรู้ว่ามึงชอบผู้หญิงกูไม่อยู่แกมึงอะไป
บ้าอีโดกูเห็นมันเป็นไอดอลโลกขวัญผู้ใจแบบตัวกูเตะเลยอ่ะ มึ
ไอ้ไร
งว่าไอตัวที่ย้อนไปหนังด้วยไอผู้ชายอ่ะหน้าคุ้นๆปะ ไอเจ๊กบอกเขามึงเหรออีโด
สุดท้ายแล้วเพศหญิงก็ด้อยกว่าเพศชายอยู่ดี เราไม่สามารถเปลี่ยนโลกได้หรอก แต่เราสามารถเปลี่ยนความคิดของคนบางคนได้ อย่าคิดว่าเพศหญิงต้องเป็นเพศที่ถูกกระทำอย่างเดียว ใจเขาใจเราโลกใบนี้ก็จะน่าอยู่ขึ้น